ครับสวัสดีครับ
ขอกอดหน่อยขอบคุณ
ครับ
เข้ากล้องได้เลย
อ่ะได้ค่ะ
ติดตามหลานมานานแล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่มาค่ะ
แม่
ตาซึ้งใจเหรอโอ้ตาร้องไห้เหรอ
สวย อาจารย์ โอ้ย
ร้องไห้
จะร้องไห้ ค่ะ คุณพ่อชื่นชมเจนนี่ว่าแบบขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ทำคอนเทนต์เก่งมากเลยหนูไป repost หมดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาถึงบ้านเราแล้วก็มาผัดให้ดูสดๆเลย
อืม
มา พูดได้เลยค่ะอยากพูดอะไรพูดได้เลย
มัน มาเองนะ
ค่ะ
ใจ
ขอตาหนูจะขอตาแล้วก่อนค่ะ
พูดไม่ออก
มันเป็นยังไง
ตื้นตัน
ตื้นตันใจพ่อตื้นตันใจ
ได้เห็น
เห็นหนูเหรอ
ใช่
อุ้ย
เหมือนพ่อชื่นชมเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเหมือนขยัน
ติดตามมานาน ขอบคุณมากครับ
ฉันก็จะร้องเลยไม่เอาไม่ร้อง
อ่า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูอยากกินข้าวแล้ว
ได้ค่ะโอเค
อ่าเลยครับ
หนูขอโปรก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่า
โปรน้องเอาโปรเป็น2กระปุกให้ค่ะ 330 บาท
จ้ะ
อุ้ยจากเท่าไหร่คะ
โอ้ย
ก็คือจริงๆก็คือเราไม่เคยลดเลยละ
อันนี้ครั้งแรก
ใช่แล้วก็เลยมาทุกคนแล้วก็คือแบบว่าไลฟ์เอง
ขอตะกร้ามีกี่เซตกี่ชุดคะวันนี้
ตลอด มีแค่1,000 ออเดอร์ค่ะ
มีพระอา
มีแค่1,000 บ้าน
พันออเดอร์
นั่นหนูไม่จับเวลานะ
อ่า
เราขอ30 วินาทีได้ไหม
เออ
มึงเอานาฬิกามา
ไม่
FC บอกว่าขอ30 วินาที
อย่าเพิ่งจับตักข้าวก่อน
ไม่
ตักข้าวก่อนไม่เมื่อ
ไม่
ข้าวอยู่นี่ค่ะข้าวอยู่นี่
กี้นี่ค่ะข้าวร้อนๆมาแล้ว
แต่บูมว่า10 วิ
10บุ๋มเพราะว่า บุ๋มทันไหมอ่ะ
อาจ้ะ
พี่เจ
หนูไม่กินอะไรมาเลยเพราะจะมากินน้ำพริกตา
มีนี่ด้วยค่ะไข่พะโล้
มีไข่พะโล้ให้ด้วย
อ๋อหนูมีข่าวดีจะบอกถ่ายคลิปหน่อย
ใช่ ค่ะ
หนูมีข่าวดีจะบอก
ฮะ
นี่
พี่การ
ก็ ไม่บอก
ไม่บอก
เดี๋ยวรอถ่ายคลิปก่อน เนื่องจากว่า
หมดแล้ว ฮะ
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 ยังไม่ได้จับเวลา หมดแล้ว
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 ยังไม่ได้จับเวลา
นี่
หนูยัง
ถึง10 วิเหรอ
ไม่ได้จับเวลายังกำลังถือแล้วหนูเดินมากำลังจะมาจับเวลาหน้ากล้องอย่างนี้
ขอบคุณมาก
หมดแล้วจริง
หมดเลย
สุดยอด
หมด
พลัง FC จริง
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลย
ๆเจนนี่ไม่กินข้าวเลย
ยัง
ยัง
จะบอกว่ามีข่าวดีจะบอกว่าบูธหนูภาคกลางมันบูธละ1 ล้านใช่ไหม
ครับผม
หนูจะลดให้ตาฉิม
ครับ
บูธละ10 บาท
โอ้
ไปขึ้นบูธฟรีเลยไม่ต้องจ่ายหนู10 บาทพอหนูไม่อยากให้ฟรีเดี๋ยวเป็นบุญคุณกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
10 บาท
ครับขอบคุณครับ
จับจองเลยไหมคะ
ได้ครับ
เขาพกเงินมาด้วยเขาพกเงินมาด้วย
เออ 10 บาท
มีจริงๆด้วย
มีเงินจริงๆด้วย
โอ้ยไม่ซา
ภาคกลางเจอกับบูธตาฉิมแน่นอน
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นฟรีเลยนะคะทุกคนเตรียมตัวเดี๋ยวเจนนี่บอกเลยว่าใครที่อยากกินนะคะบูธภาคกลางรอรายละเอียดดีๆบูธที่1ลงคิวเรียบร้อยกับน้ำพริกตา
มากครับ
ตาชี
ฉิม
รีบมาเลยครับ
โอ้โห
ไม่แล้วเราจะทำยังไงกับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดล่ะ
แล้วทำยังไงกับ
เดี๋ยว
ไม่ได้
ลูกค้า
รอ
กดอ่ะ
ที่ไม่กด
ไปลองกดเอา
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เปิดวันละนิดวันละหน่อย
วันนั้น
เปิดวันละนิดวันละหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตาฉิมแขนจะหลุด
วันที่ 24 จะเปิดต่อ
ไม่แล้ววันนี้กลับกี่โมงอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวก็หลังจากนี้จะกลับ
ก็
ไม่แล้วหรือว่ารอหลังเที่ยงคืนอีกรอบไหมจะได้ขายได้อีก1,000 ออเดอร์
ทำไม่ทัน
โอ้ย
ทำไม่ทันนะเราทำมือนะ
เราทำไม่ทัน
อ้าวกินอะไรเนี่ยภูมิ
กินก่อนอันนี้คือเพื่อความอร่อยชิมให้หน่อย
ยังไม่ทันได้กินเลยอ่ะ
ทานค่ะพ่อ
ค่ะ
ไข่นี่ไข่
หนูเป็นลูก
ไข่
ต้ม
นะอันนี้เป็นพ่อเจนนี่แล้วนะ
พะโล้
ครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
พ่อฉิมกับน้องเฉม
พ่อช
ลูกีลองทำ
ม
ค่ะพ่อ
แบบนี้ ไข่ยางมะตูมนะ
อันนี้รสชาติคนพิษณุโลกเนาะ
อุ๊ย
ผมคนพิโลกหน่อย
พอบอกว่าเป็นพ่อกูก็น้ำตาซึมอีกไม่เคยมีใครตักไข่แบบนี้ให้
พิษณุโลก
อ๋ออำเภออะไร
จริงๆอำเภอเมืองค่ะ
มึง พ่ออยู่อำเภออยู่พิษณุโลก
อำเภอเมืองเลยนะครับอยู่ในตัวเมือง
อยู่พิษณุโลก
หนูอยู่นครไทย
อ๋อ
นครไทยจ้าหนูเป็นคนพิโลก
แต่อันนี้คือสะใภ้นครไทย
ห่างในเมืองประมาณ
เจอกัน
สะใภ้นครไทย
8
เอาบ้านไหน
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ก็ภายนครไทย
บ้านใดบ้านใด
ใช่
อยู่ในอำเภอนครไทยเนี่ย
อำเภอนครไทยเลย
ใช่
พี่บอกให้กดกี่วินะ
โอ้
ประมาณ 30 วิ
30 ยังมึงกูยังไม่ทันได้กด
กูก็เห็นแล้วยังไม่ได้กินด้วย
ทุกคนมันไม่ถึง10ป่ะ10วิก็ไม่ถึง
ยังไม่ได้จับเลย
เป็นไงชอบรสชาติเป็นไงลูก
ยังไม่ได้จับเลย 0 วินาที
อร่อยมาก
อะไรครับลูกอร่อยนะ
อร่อยมากอันนี้สูตรนี้ได้มาจากไหนคะ
อ๋อพ่อทำมาตั้งแต่ อายุประมาณ10กว่าขวบอะเริ่มตำน้ำพริกเป็นอะ
อืม
ก็ทำทานมาเรื่อยๆแล้วไปเป็นทหารไปเป็นอะไรเงี้ยก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนจนลูกสาวเนี่ยเขาพ่อเปิด ร้านไหมพ่อก็เปิด แล้วแต่ลูกเถอะ
บูมกินก่อน
เราก็เลยเปิดแล้วก็เราเคยทำนี้ถนัดเราก็เลยทำมาตลอด
อุ้ย
เราเป็นฝั่งกินแล้วกัน
ได้แค่ 1,000 บ้านเองเหรอพี่
ใช่
คือเราเตรียม
มึงยังทำไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆครับคุณเจนนี่ฮะคือเราผัดเมื่อทีมงานผัดอยู่ที่บ้าน24กระทะไปแล้ว
เปิด pre-order ก็ไม่ได้เหรอคะ
เปิด pre-order ได้ไหมเดี๋ยวรอ AM เขายังไม่เปิดให้
งั้นวันไหนพร้อมกลับมาหาหนูอีกรอบหนึ่ง
เอ
ได้
โอ้ขอบคุณมากครับ
อ
แต่ว่ายังไงเราเจอกันที่บูธอยู่แล้วแต่ว่าวันที่จัดบูธต้องพร้อมแล้วนะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับเจนนั้นต้องพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
วันนั้นก็คือกลับไปจะเปิดโรงงานให้พ่อแล้ว
อันนั้นเป็นนู่นเลย หลังบ้านจองค่ะ
โอ้ย นี่ค่ะทุกคน
หมดค่ะหลังบ้านจองค่ะในกระทะ
หิวอ่ะ
จองเนี่ยเดี๋ยวทุกคนที่อยู่ทีมงานที่นี่ก็คือจองในกระทะ
กระทะนี้ทีมงานทั้งหมด
ทุกคนอันนี้ยกให้ทีมงานที่นี่
ยกให้ที่กระทะทั้งกระทะเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอ้ยหิว
เจนนี่ลองน้ำพริกลองไข่พะโล้ค่ะ
เอาลองไข่พะโล้ลูก
ได้ค่ะพ่อ
เอาเก็บไว้ให้ยูจินได้ค่ะ
อันนี้พ่อหนูแล้วนะ
ครับผม
พ่อด้วยแหละ
อืม
ในกระทะขายไหมคะ ขับรถมาซื้อที่บ้านพี่เจนได้ไหมคะ
ประมู ลมาประมูลในกระทะกัน
หนู บ้านพี่อยู่หน้าไอ้นี่นะกระทรวงกลาโหม
ไม่ทัน
อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับ
หิว
ทำสถิติ หมดไวสุดยัง
หนึ่งวิ
พี่ฟังนะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยที่ยังไม่จับเวลาก็หมดแล้ว
โอ้
ขอบคุณแม่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใครอยากให้มาอีกคะขอ15 ล้านหัวใจ
ใช่ อาชีพหลักคือหมอ
เอา
อาชีพหลักคือหมอ
เป็นหมอครับ
อ๋อพี่หมอสวัสดีค่ะเป็นหมออันนี้ค่าบูธ
หมอเนี่ย
หมอ
นะคะลุงจิ๋มจ่ายแล้ว
เป็นลูกสาวคนเล็กอันนี้เป็นลูกสาวคนเล็ก
เราไม่มีให้ฟรีเนาะใช่
คนโตเป็นนักวิชาการ
เดี๋ยวหนูให้บูธอยู่ใกล้บูธหนูนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูจะได้เดินกินตลอด
เดินกินตลอดเวลา
ได้เลยจะทำพิเศษให้ทานเลย
ว้า
พี่เจ
ว
มีอาหารพิเศษชอบทานปลาไหมลูก
เฮ้ย
อันนี้ก็คืออร่อย
ชอบทานปลาแม่น้ำ
อืม
ฝั่งนี้อร่อย
ไหม
ชอบค่ะ
เลย
อ๋อชอบ
พ่อไปด้วยนะหรือ
รีวิวรีวิว
ไป
ว่า 11.11 ว่างไหม
ทำทันไหม
เดี๋ยวเราดีลกัน
ทำทันไหม ได้ค่ะเดี๋ยวหลังไมค์มา
ทานทันฮะ 11.11 ได้
นะ 11.11 เนี่ยมันเป็นแคมเปญใหญ่ที่เจนให้บ้านให้รถ
อืมค่ะ
ถ้าคุณพ่อมาหนูไปอยู่สตูดิโอวันนั้นอยากให้เลี้ยงคนในสตูด้วย
ได้ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
อืม
ได้ครับได้
พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะขายน้ำพริกจนมาซื้อบ้านข้างๆเจนนี่
โอ้โห
โอ้
เออ
พ่อมาอยู่กับหนูเลยดีกว่า
ตอนนี้ลูกหลานชายเรียนอยู่สาธิตเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
โอ้เนี่ยค่ะแก
อ๋อ
ใช่
เปิดพีเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันพา
นึกว่า นี่ก็คืออร่อย
คุณพ่อจองคิว 11.11 เนาะ
ได้ค่ะ
นะคะอีกรอบนึงแล้วก็
อันนี้ก็คือ confirm โดยที่ไม่ถามพ่อเดี๋ยวจัดการ
ไม่ถาม แล้วก็ในส่วนของบูธเจนนี่ support เอง
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อย
ไข่ต้องดำ
เนาะ
อืม
ปลาพะโล้โบราณคือไข่ต้องดำ
ไข่ดำไหมมึง
ใครกูดับพ่อ
ไข่ดำไหมไข่ดำไหม
คุณบูเป็นไงครับคุณบู
คิดถึงบ้าน
บ้าน
เออ
ไม่ได้หนูไม่ได้กลับเลยพี่โรด
ไม่ใช่ของคุณ อย่างนี้สบายดีแล้วเนาะ
อืม
นี่แหละครับพ่อ
เออ
ดีแล้วเนาะติดตามมาตลอดเลย
เออ
วิ่งเจนนี่นี่ติดตามตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนี่
ขอบคุณค่ะอุ้ยดีใจจังเลยค่ะ
อืม
โอ้เนี่ย
เพราะว่าหนูโตขึ้นไหม
โต
เรื่องความคิด
ยิบโตขึ้นเป็นคนที่กตัญญูมากเลย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด support ครอบครัวดีมาก
ขอบคุณค่ะ
การลินดี้สบายดี
มาพรุ่งนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อยากให้วิลลี่พิมพ์เนี่ยเดี๋ยวหนูใส่ตู้
ได้
เดี๋ยวไหม
เย็นไว้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับลูกใส่ได้
ก็คือยกให้ทั้งกระทะนี้
ถ้าลินนี่มาพรุ่งนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ใส่ถ้วยไว้ที่เฉยก็ได้
หรอ
ใช่
ไม่เสียให้3 วันนี้ไม่เสียแน่นอน
อ๋อ3 วันไม่เสียใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ 3 วันไม่เสียด้วยทุก
ใช่
ไม่เสียเพราะเราผัดใช้เวลานานมาก
คน มันหมดแล้วค่ะ
ก็คือยกเตาถ่าน
ไม่ทันจับเวลาหมดเลย
ใช่ไม่เคย
น้องเจนรีวิวรสชาติหน่อย
อ่า
ขอทีนึงนะ
ได้
ขอกินจากกระทะร้อนๆเลย ฟังนะ น้ำพริกตาฉันเนี่ย
<laughs> เป็นตาฉันตอนนี้
อ๋อตาฉิม เฮ้ยร้อน เนื้อแน่น
อืม
เผ็ดกำลังดี กลมกล่อม มีทั้ง
หมู
หมูแน่นมาก คือมันกลมกล่อมอ่ะเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในนี้หมดเลยมันพอดีมาก
หมดจานจริง
มันพอดีมาก
คุณบุญทานหมด
บูม
หมดเลยพ่อ
หมดจานแล้วตอนนี้
หมดแล้วครับ
อันนี้คือคำตอบของกู
อิ่ม
หมดจาน
เอามีข้าวเพิ่มนะ
เฮ้ย
ทีมงานเดี๋ยวกินกันได้เลยนะขอบคุณนะคะ
เชิญเลยนะครับขอ
ขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายรูปกันไหมคะ
แม่ขอบคุณนะมาถ่าย
ทีมงานถ่ายรูป
ได้เลยค่ะ
รูปกัน
หน่อยครับขอเป็นที่ระลึกหน่อยลูก
ขอน้ำหน่อยค่ะ มา เดี๋ยวหนูกินแน่นอน
จริงเหรอ
กูกินก่อนแป๊บนึง
ขออนุญาตค่ะคุณพ่อ
ครับ
เรื่องนี้เลยตรงกลาง
ขอบคุณค่ะ
มาทีมงานถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวจะโพสต์ว่า
เอาเลยลูกเร็ว
แป๊บเดียวหมด รถอ่ะ
ขออนุญาตหลอดนี้ทั้ง
อ่า
เย้
ขออนุญาตรอเออ
เฮ้ย
อุ้ยหล่อนะคะเนี่ย
ขออนุญาตรอเออ
ลูกสาวก็สวย
ครับครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
ค่ะ
มากเลยค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากลูกขอบคุณเจริญ
อ่าขอบคุณ
คะ
เจริญ
ครับ
แข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ไว้กับพี่โลกวันนี้เลยจ้ะ
ไว้เจอกันโอ้ยพ่อแบบว่าจะร้องอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปทำออเดอร์ให้ค่ะ อื
<laughs> อีกเลย
ม
พ่อเขาติดตามหนูเหรอคะ
พ่อเตรียม
ใช่
พ่อเตรียมมารอนานมากใช่ค่ะเตรียมมานานมาก
พ่ออินมากกับ
ดีใจที่เจอกันนะคะมันเป็นบุญนำพาให้เราได้มาเจอกันหนูดีใจมากที่หนูทำอะไรแบบนี้
ขอบคุณคุณเจนนี่เลยที่แบบว่าสร้างมาแบบเนี้ย
แบบ ท่ามกลางแบบดราม่าเยอะๆแต่วันนี้เหมือนพ่อก็เป็นกำลังใจให้หนูทำต่อ
ใช่เพราะว่าพอคือเหมือนตอนที่ทุกคนยังไม่เห็นยังไม่ได้มาทุกคนก็จะดราม่าทุกอย่างแต่พอนะมาวันเนี้ยเราเห็นระบบการจัดการทุกอย่างคือเจนนี่เต็มที่ ที่จะแบบจัดการให้ทุกคนดีมาก
ขอบคุณค่ะน่ารักคือพ่อขอบ
ขอเจริญเจริญลูกขอเจริญ
ค่ะ 15 ขอบคุณค่ะ
5 ล้านใจแล้ว เย
มาก เรีย้นเก่งๆนะลูกชาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะไป
โตแล้วมั้ง
โตแล้วค่ะหลับอยู่
แล้วค่ะ
อ๋อเห็นอุ้มไปเมื่อกี้อยู่
ยูจิน
อุ้มไปเมื่อกี้
เก็บไปให้ยูจินค่ะนี้
สมัยยูจินเป็นตำรวจใหม่ๆก็
ไข่พะโล้
ยิว
ไอ้ยิว
ยิว
เป็นตำรวจ
ไป
เป็นตำรวจอะ ตอนเห็นเขาหล่อตอนนั้น
ตอนนี้ก็เป็นนักแสดง
หล่อตอนละ
รออยู่
ไปแล้วรอกว่าเดิม
เป็นเลิกลาออกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยมาทำธุรกิจกัน
ค่ะ
ดีดีดี
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอเจริญ
สวัสดี
ค่ะ
เจริญ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วู้
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
มหัศจรรย์
หมดเกลี้ยงเลย